เอามาช่องภาพผู้วิหมูแควกันอีกแล้วสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปอจะพาทุกคนมาทำแกงข้าวคั่วใส่นกค่ะทุกคนนี้ยายปอได้มานะคะ มาทำซะหน่อย ก่อนอื่นก็ต้องมาหั่นนกน้อยกันก่อนเจ้าแค่หูแต่แต่ละว่ายายปอไปเอามาจากไหน หรือว่ายายปอไปยิงคนเดียวก้าเอ๊ะไปไปบ่ได้หรอกยายปอนี่บ่ใจแข็งแรงขนาดที่จะต้องยิงนกบนต้นไม้ได้เนาะอันนี้ก็ถ้าจะไปเอามาเจ้า มีการคิดวิเคราะห์นะคะว่ายายนานไปเอานกมาจากไหนนะคะ แต่ช่างมันเถอะค่ะทำกินกันดีกว่า หั่นนกเรียบร้อยเราก็มาตำเครื่องแกงกันต่อเจ้า อันนี้ปอก็ใส่เครื่องแกงทั้งหมดกันโขกๆลงไปนะคะ วันนี้ถ้าจะลำเจ้าแม่ครัวแอปอเข้าครัวเอง จากนั้นเราก็มาตั้งหม้อกันเลยเจ้าดังไฟเรียบร้อย ใส่เครื่องแกงที่ตำไว้นะคะคั่วไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของยายที่ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นเลยนะคะทำแกงอะไรก็ขอคั่วน้ำมันให้มันหอมๆซะหน่อย
วันนี้
ปอก็มาพูดผสมภาษานะทั้งเมืองทั้งไทยปนเปกันไป ใครพองหนังปี้เครื่องหน้ามาทางนอแม่ลางทูพูละเมทูพูเบทูเขาเลซิเยละเบพูวิบุแควใส่นกลงไปนะคะคั่วคั่วผัดผัดให้หอมค่ะ เมื่อกี้ที่ปอพูดไปเป็นภาษากะเหรี่ยงโปนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่น้ำลงไปเจ้านี่ แล้วก็คนคนคนเนาะเรื่องของเรื่องอะที่มาแย่เนี่ยเพราะว่าไข่กินเจ้าก็เลยแบบเออหั่นน้องนกมาพอดีเขาก็มาถ้าจะลำเนาะแกงนกนี่นะก็เลยจัดมาเจ้านี่ใส่มะเขือแจ้ลงไป ใครเคยทำแกงกินกันแบบนี้บ้างคะไม่อยากจะบอกนะว่าอร่อยใส่มะเขือแจ้นะคะ แล้วก็รอมะเขือนะคะ เริ่มสุกนะนี่มันก็จะปุดๆแบบนี้เลย จากนั้นเนี่ยก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ข้าวคั่วนะคะ ภาษากะเหรี่ยงเนี่ยเรียกว่าเกิงแม่ลางเกิงห่อผู้วิมุงแคว ใส่ไปคนไปค่ะกะปริมาณนะคะ ใส่มากไปเนี่ยมันจะไม่อร่อยค่ะ มันจะขึ้นอืดนะคะ เราก็ต้องกะกะไว้นะ ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แกงคั่วนกของแอปเปิลโอ้โห หน้าตาน่าทานมากเลย จะสู้อาซายาพุงวิโมแคว เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตักใส่ถ้วยเลยเจ้า สีวันนี้นะคะเพราะถ้าจะกินข้าวลำแต่แต่ละได้มาแล้วเจ้านี่เลยค่ะทุกคน แกงคั่วนกหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ไปกินกันค่ะ วันนี้พลอยปอก็มานั่งกินด้วยค่ะ ขอตักคำโตๆค่ะทุกคนหิวไม่ไหวแล้วนะคะ พักไปน้ำลายไหลไปค่ะ มากินด้วยกันได้นะคะ ส่งตรงจากดอยเลย อือหือ อุยเต้เต้แปลว่าอร่อยมากๆ อีกคำอีกคำหาเนื้อนกอยู่ค่ะทุกคน ใครที่เคยกินเนื้อนกนะคะ ก็จะรู้ว่าเนื้อนกกับเนื้อไก่นั้นมันก็คล้ายๆกันแต่ปอรู้สึกว่าเนื้อนกที่ปอกินมันเหนียวกว่าเนื้อไก่ค่ะ แต่รวมๆแล้วลำขนาดเจ้า หรือว่ามันไม่เหมือนกับเนื้อไก่ค่ะ ช่างเถอะค่ะแอปปอกินได้หมดถ้ามันลำพ่อบอกฝีมือลูกอร่อยดีพักแกงข้าวคั่วมาที่ซ่ามะเขือแจ้เจ้า มากินกันไผ่ชอบกินซ่าพ่อไอปอนี่มากขนาดเนี่ยลำแต่แต่ละซ่ามะเขืออันนี้นะ ดูหน้าดูหน้า ความอร่อยนี้ เขาบอกมื้อแลงจะไปกินนักนะ ตุ้ยออกติ๊กๆนะแอร์ปอ บ่เป็นหยังเจ้า ขอวันเดียววันเดียว แฮ่ จากอั้นก็มากินน้ำพริกอ่องเจ้า ฝีมือพี่รองของแอร์ปอ กับกับผักต้มเนาะ ลำนะ กับข้าวที่กินนี่ก็คือแบบจะบอกทุกคนว่าเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย วันนี้แอร์ปอก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ใครหิวก็หาอะไรกินกันด้วยนะคะ